สวัสดีครับจุ๊บจิ๊บครับ
สวัสดีจ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของน้องจุ๊บจิ๊บครับงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดครับท่านผู้ชม ในงวดที่ผ่านมาเลขของน้องจุ๊บจิ๊บก็เข้าเก้าห้าบนแล้วก็สี่สามล่างครับท่านผู้ชมเข้าทั้งบนและล่างครับเดี๋ยวในโค้งสุดท้ายนี้ครับก็จะเป็นคลิปที่สองที่ผมนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะครับ อ่า เรามาฟังแนวทางความฝันของน้องด้วยกันครับว่าน้องจะฝันว่ายังไงบ้างแล้วก็ได้ตัวเลขเป็นตัวไหนครับท่านผู้ชม เพราะว่าน้องจุ๊บจิ๊บเองก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับในช่องของเขยอีสานใต้ครับแล้วก็มี เอฟ ซี อ่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรที่คอมเมนต์มาแล้วก็อยากฟังแนวทางของน้องด้วยครับ วันนี้ผมก็มาตามต่อความฝันของน้องในโค้งสุดท้ายครับเดี๋ยวมาฟังด้วยกันครับจุ๊บจิ๊บฝันโค้งสุดท้ายนี้ฝันได้กี่วันแล้วลูก
ฝันมื้อคืนจ้ะ
อ๋อกับพึ่งฝันเนาะ
จ้ะ
ครับครับแล้วมื้อนี้ กินข้าวกินปลาหรือยังลูก
ยังจ้ะ เพิ่งจะตื่นเป็นเมนปวดท้องก็เลย
อ๋อ อ๋อพึ่งตื่นเนาะ
บ่ทันตื่น จ้ะ
ครับแล้วก็บ่สบายนำเนาะ
จ้ะ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้จุ๊บจิ๊บเว้าแนวทางความฝันของตะของให้อ่าลุงป้าน้าอาฟังเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
ครับครับจุ๊บจิ๊บฝันว่าจังไหนลูก
จ้ะหนูฝันว่าหนูไปซอยพี่สาวนะจ๊ะซอยเอื้อย
ครับ
เฮ็ดงานอยู่เขื่อนภูสิงห์จ้ะ
ครับ
จ้ะหนูก็ไป ซอยเพิ่นเฮ็ดกับข้าว
ครับ
เฮ็ดหยังทอดแบบตำบักหุ่งแหน่จ้ะ
อืมครับ
คนหลายหลายจ้ะหนูบ่รู้ว่าเทศกาลหยังเนาะจ้ะหนูก็ไปเฮ็ดซอยเลาเลาว่าคนหลายเนาะจ้ะหนูก็ไปเฮ็ดแล้วเลาอยู่ซื่อเลาย่างมาเนาะจ้ะเลาบอกว่าเด้อมาเด้อไปเล่นน้ำก่อนหนูก็เลยบอกว่าให้เลาไปไปเล่นติล่ะเอื้อยเดี๋ยวเขาขายของให้หนูว่าจั่งซี้เนาะจ้ะมันก็ย่างไปจ้ะย่างไปปึ๊บสักพักหนึ่งสองสามนาทีนี่แหละจ้ะ
ครับ ครับ
เขาเจ้าแล่นขึ้นมาจากน้ำก็เต็มเลยจ้ะ
ครับ
เขาว่า นี่พญานาคจ้ะสองตัวเล่นน้ำนำกันเนาะจ้ะ
อืม อืม
ขึ้นมาจากบาดาลข้างล่างจ้ะขึ้นอู้เลยแบบ ปุ๊บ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 เลยจ้ะ
ครับ
สองสอง สองสองสองตัวจ้ะ
ครับ
สีดำทั้งสองเลยจ้ะแบบเล่นเงินชุลมุนเลย
อืม ครับ
หนูก็เลยสังเกตนะจ๊ะว่าคาบอิหยัง คาบเอื้อยหนูจ้ะเอื้อยหนูใส่เสื้อสีเขียวเลยจ้ะ
ครับ
แต่เราบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกจ้ะพญานาคเราคาบซื่อๆจ้ะ หรือว่า เอื้อยหนูจมน้ำแล้วเราซอยบ่หนูก็ว่าจั่งซี้จ้ะ
ครับ
แล้วทีนี้เพิ่นก็เอามาวางไว้หม้องเก่าจ้ะ
อืม
วางไว้หม้องเก่าแบบวางไว้ตรงบ่ลึกแรงนะจ้ะ
ครับ
หนูก็สังเกตเอ้า เอื้อยใส่เสื้อสีเขียวใส่หม้องนี้มันสิเป็นเบอร์เนาะจ้ะ
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์หนูก็ว่าเอ๊ะ เอื้อยคือใส่เสื้อตัวนี้วะ
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์เนาะจ้ะ หนูก็ว่า ไปช่วยเอื้อยทำแม่หนูก็บอกให้แฟนเพิ่นเนาะจ้ะไปช่วยเอื้อยขึ้นมาเพิ่นก็ช่วยเอื้อยขึ้นมาแล้วหนูก็ว่า
ครับ
เป็นจั่งใดแหน่เอื้อยเพิ่นก็ว่าอู้ตกใจบ่อย่างคักเลยติเพิ่นว่าพญานาคสองตัวเนาะคาบเอื้อยเพิ่นว่า
อืม
จ้ะหนูก็เลยตื่นเลยจ้ะ
อ๋อเอ่อจุบจิบกับฝันแค่นี้แม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
อ๋อ ครับครับ คือในรอบนี้นี่จุบจิบก็ถือว่าฝันได้ได้เห็นตัวเลข ครับ แต่ตัวเลขนี่อยู่กับพี่สาว
จ้ะ
คือห้าศูนย์ศูนย์
จ้ะ
ที่จุบจิบเว้าสู่น้าฟังเนาะครับ จุบจิบนี่ฝันว่าโตตะของเนี่ยไปซอยพี่สาวขายของ
จ้ะ
อยู่เขื่อน
จ้ะ
ครับ อยู่เขื่อนเขื่อนนี่เขื่อน บ้านเฮานี่บ่ลูก
จ้ะภูสิงห์อำเภอภูสิงห์จ้ะ
อ๋อ อ๋อเขื่อนห้วยตึกชูเนาะในความฝันครับ
จ้ะ
แล้วสักพักหนึ่งนี่คือ พี่สาวขอตัวไปเล่นน้ำจุบจิบก็เลยบอกว่าไปเล่นเลยเดี๋ยวสิขายของให้
จ้ะ จ้ะ
ครับ อ่าพอพี่สาวไปเล่นน้ำสักพักหนึ่งก็มีคนวิ่งขึ้นจากน้ำกันครับ เขาบอกว่าเขาพญานาคขึ้นมา
จ้ะ
อืมครับ แต่จุบจิบก็เลยไปเบิงจุบจิบเห็นพญานาคนี่สองตัว
จ้ะ
สีดำ สีดำเนาะลูกโตโตซ้ำใดนะลูก
ส่ำบ้านจ้ะ
โตซ้ำบ้านสองโตครับ
จ้ะ
คือขึ้นมาจากเมืองบาดาล
แม่นจ้ะ
ครับขึ้นมาจากใต้น้ำเนาะที่จุบจิบว่าครับ ขึ้นมาแล้วก็ คาบไอ้ในปากอ่าพญานาคตัวหนึ่งนี่คาบพี่สาวของจุบจิบ
แม่นจ้ะ
อ๋อขึ้นมาเนาะครับ อ่าแล้วก็เอามาวางไว้ตรงไอ้น้ำที่ว่าตื้นๆ
แม่นจ้ะ
แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังพญานาคสองสองสองโตเนาะสององค์นี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังอ่าแล้วก็เพิ่นก็ไป
จ้ะ
แม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
อืมอ่าแล้วหนูก็เลยไปซอยพี่สาวก็เลยไปไปเบิ่งพี่สาวพี่สาวนี่ใส่เสื้อสีเขียว
จ้ะ แม่นจ้ะ
ครับแล้วหนูเห็นตัวเลขอยู่ตรงหน้าอกอ่าพี่สาวนี่ห้าศูนย์ศูนย์หนูก็เลยยึดเอาตัวเลขตัวนี้
จ้ะ จ้ะ
อ๋อครับครับ แล้วก็จุบจิบ จิตีตัวเลขตัวใดอีกนะลูก
นี่จ้ะตีไปแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้คือ อายุของพี่สาวเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเก้าสิเข้าสามสิบจ้ะ
ยี่สิบเก้าอย่างสามสิบเนาะ
จ้ะ
ครับ จุบจิบกับซีเอาตัวเลข สาม สามคุ้มครับท่านผู้ชมครับสามหางเท่านั้นครับคือห้าศูนย์ศูนย์ตัวเลขที่เห็นบนเสื้อของพี่สาวเนาะครับแล้วก็อายุของพี่สาวก็คือ อ่ายี่สิบเก้าย่างสามสิบปีครับจุบจิบว่าครับอันนี้ก็คือน้องอ่า น้องเตียวเอง ใช่ไหมลูกแล้วก็ตัวเลขที่เห็นเนาะครับแต่ถ้าอ่าสองเก้ามันก็ตรงกับเลขอ่าพญานาคอยู่แล้วครับเพราะพญานาคสอง
แม่น จ้ะ
สององค์ครับสองตนเนาะครับ
จ้ะ
อ่าแล้วก็ พญานาคก็ตีเป็นเลขเก้าอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับก็ตรงกับอายุของพี่สาวของจุ๊บจิ๊บครับ อืมหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับที่วิเคราะห์ตัวเลขเก่งๆก็คอมเมนต์มา ให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้ดูด้วยหน่อยครับว่าฝันของน้องฝันแบบนี้จะตีตัวเลขวิเคราะห์ตัวเลขได้เป็นตัวไหนได้บ้างครับ อืมครับครับเพราะว่าจุ๊บจิ๊บก็ถือว่าฝันดีเหมือนกันครับในรอบนี้เนาะจุ๊บจิ๊บฝันเห็นองค์
จ้ะ
อ่าน่าจะเป็นปู่พญานาคครับ
จ้ะ
ที่ ที่อยู่อ่าตรงเขื่อนภูสิงห์ของเราเนาะเพราะว่าอ่าสถานที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแถวบ้านผมเนี่ยหลายๆคนคนแก่หลายๆท่านเขาก็พูดนะครับว่าอ่าตรงเขื่อนนะมีพญานาคแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับแต่เขาก็พูดพูดกันมาครับหลายๆคนครับ
จ้ะ
อ่าแล้วก็จุ๊บจิ๊บน้องก็มาฝันในลักษณะแบบนี้อีกครับ น่าจะเป็น ปู่อ่าพญานาคนี่ตัวสีดำเนาะ
จ้ะ
ครับทั้งทั้งทั้งสองตัวเลย
จ้ะ
ครับก็น่าจะเป็นปู่องค์ดำหรือเปล่าไม่รู้ครับท่านผู้ชมอ่าในตำนานนี่ที่ว่าอ่าส่วนมากแล้วพญานาคองค์ดำเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในที่น้ำลึก ครับ น้ำลึกมากครับ ก็จะเป็นปู่องค์ดำหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกอ่ามา อ่าให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้ได้ดูหน่อยครับว่าเป็นปู่พญานาคองค์ไหนกันแน่ครับท่านผู้ชม ครับสำหรับตัวเลขก็จะประมาณนี้ก็คือห้าศูนย์ศูนย์ครับแล้วก็อายุของพี่สาวก็คือ
จ้ะ
อ่าพี่สาวแท้ๆเนาะ
จ้ะ
ครับอายุยี่สิบเก้าย่างสามสิบครับจุ๊บจิ๊บก็จะตีใส่ประมาณนี้ครับ อ่าก็โอเคครับ แนวทางความฝันของน้องจุ๊บจิ๊บก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณน้องจุ๊บจิ๊บมากๆที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะลูกเนาะ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
ครับ ขอให้เลขของจุ๊บจิ๊บออกตรงๆนะลูกนะ
จ้ะ
ครับครับขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ ครับผม